ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่สุนันท์นะคะ คุณลูกค้าบอกว่าอยากได้สีเทา1ชิ้นได้เลยคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยสวยๆของร้านแม่มะลิผ้าไทย คุณลูกค้าสามารถนะคะ พิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์นะคะ ตรงนี้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นนะคะ ในวิดีโอนะคะใน YouTube Short นะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้โพสต์เข้ามาได้เลย หรือว่าตอนในขณะที่นุ่มกำลังไลฟ์สดอยู่ คุณลูกค้าก็สามารถคอมเมนต์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เหมือนคุณพี่สุนันท์ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่สุนันท์บอกว่ารับสีเทา1ผืนค่ะ ได้เลยคุณลูกค้าค่ะวันนี้ค่ะ เฉดสีเทานะคะ นุ่มนะคะ ก็มีมาให้คุณลูกค้านะคะ ได้เลือกได้ชมมากถึง3เฉดสีคุณลูกค้าค่ะกับสีเทาเข้มค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีเทาอมฟ้าค่ะ แล้วก็อีก1ผืนจะเป็นสีเทาเงิน silver สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบนะคะ สีเทาที่มีความสว่างหน่อย คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ สีเทาเงิน silver ผืนนี้นำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะเลือกชมเลือกช็อปนะคะ สีเทาอมฟ้าผืนนี้สีเทาอมฟ้าสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย เซตนี้จะเป็นสีเทาอมฟ้านะคะ คุณลูกค้านะแล้วก็อีกหนึ่งเฉดสีที่สวยแล้วก็ขายดีมากๆ คุณลูกค้าจะชอบมากๆเลย กับสีเทาเข้มค่ะ ผืนนี้สีเทาเข้มสวยพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆราคาผืนละ 490 บาท ราคาผืนละ 490 บาทค่ะ วันนี้นะคะ นุ่มก็มีถุงผ้าค่ะ นุ่มก็มีถุงผ้าใบใหญ่ๆนะคะ แบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ใบด้วยคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 คุณลูกค้าค่ะจะเลือกรับนะคะ เป็นสีเทาเข้มนะคะ สีเทาอมฟ้าค่ะ หรือว่าจะเป็นสีเทาสว่างๆแบบนี้สีเทาเงิน silver คุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตาม สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ พิมพ์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาพิมพ์เข้ามานะคะพิมพ์ข้อความเข้ามาได้เลยสนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณมากๆจ้า